สวัสดีครับพบกับพวกเราเต็นท์มังกรสาขา ดงลิงอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับรถ Toyota Fortuner 2.8 TRD ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษคือส่วนใหญ่เขาเรียก รุ่น Black Top นะครับจะมีสเกิร์ตรอบคัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2019 นะครับรถ 3 ปีราคาอยู่ที่ 1,259,000 บาทเท่านั้นครับ ดาว 7 บาทส่งงวดอยู่ที่ 21,777 บาทแบบ4งวดเท่านั้นครับเดี๋ยวผมพาดูภายในรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลลอย ของ TRD Sport ตัวแต่งพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ เบาะภายในจะเป็นสีเบาะหนังสีดำแดงนะครับ ฝั่งคนนั่ง จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีหน้าจอ ปุ่มแอร์เป็น อุณหภูมินะครับสามารถปรับขึ้นลงได้เกียร์นะครับออโต้ มี power mode eco mode นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งเพิ่มขึ้นครับ ด้านหลังเปิดมาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแดงกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันอีกครั้ง ส่วนด้านหลังจะมีสเกิร์ตแต่งให้นะครับแล้วก็ไฟเป็นไฟเบรก LED นะครับ ตัวนี้จะเป็น ฝาท้าย ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องยกขึ้นให้เหนื่อยครับ ข้างหลังก็สามารถเก็บของได้ เยอะนะครับเบาะแถวที่3ก็สามารถ พับเก็บได้ใส่ของได้นะครับ ปิดอัตโนมัตินะครับ ใครสนใจ ทักเข้ามาในเพจ inbox ของพวกเราได้เลยนะครับ หรือ YouTube ของโดโด้หมูซิ่งก็ได้นะครับ หรือเข้ามาในเพจรถมือสองเต็นท์มังกร ดงลิงนะครับ อุดรธานีได้ครับผม คันนี้เรือนมาอยู่ที่ 87,803 กิโลเมตร ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ เบาะคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างคือ ฟังก์ชันครบจัดเต็มครับสำหรับรถ รุ่นนี้ เหมาะสมกับราคา 1,259,000 บาทมากครับมีปุ่มฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ จอมีระบบนำทาง navigator ด้วยนะครับ พาดูห้องเครื่องกันเลยครับ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ 2,800 ซีซีนะครับ ตัวนี้ระบบเบรก ABS นะครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีถือว่าเหมาะสมกับรถ7ที่นั่งคันนี้มากๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นรถโครงสร้างค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าเครื่องใหญ่ เวลาวิ่งไกลมันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ คานหน้าคานอะไร เดิมๆนะครับ ฝากด้วยครับลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาผ่าน YouTube โดโด้หมูซิ่งของเราก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ลูกค้าอยากดูรถรีวิวรถรุ่นไหนที่ลูกค้ากำลังมองหาหรือกำลังสนใจ inbox เข้ามาในเพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ